รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ติดตามภาวะความเป็นอยู่กลุ่มเปราะบางและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคสนับสนุนให้ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีที่องค์การบริหารส่วนตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนางอภิญญาชมภูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนพร้อมคณะลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองเป็นผู้รับมอบจากนั้นได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้เตรียมความพร้อมโดยได้เตรียมแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังและแผนการอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัยหากเกิดสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่โดยยึดหลักการปฏิบัติตามแผนของอำเภอน้ำยืนเป็นหลักซึ่งในพื้นที่อำเภอน้ำยืนมีประชากรจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนกลุ่มผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจำนวน สิบเอ็ด คน หลุมหลบภัยจำนวน สี่สิบเจ็ด หลุม โรงเรียน สิบสี่ แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แปด แห่ง และมีจุดรวมพลก่อนอพยพไว้จำนวน สอง แห่ง ได้แก่โรงเรียนโดมประดิษฐ์ สามารถรองรับประชาชนได้จำนวน สิบสอง หมู่บ้าน และโรงเรียนหนองโคตรวิทยารองรับประชาชนได้จำนวน เก้า หมู่บ้าน สำหรับก่อนการอพยพให้นำประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว โรงเรียนแขมเจริญ ส่วนประชาชนทั่วไปให้ไปที่จุดรวมพลที่กำหนดไว้ แล้วนำส่งผู้อพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ในพื้นที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ที่เตรียมรองรับไว้ แล้วจำนวน สิบหก แห่ง อาทิเทศบาลเมืองเดช วัดเวียงเกษมเป็นต้น จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เดินทางไปยังโรงเรียนแปดอุ้มตำบลโดมประดิษฐ์ เพื่อมอบเงินสงเคราะห์เด็กครอบครัวที่ยากจน พร้อมมอบถุงห่วงใยให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนจำนวน สี่สิบห้า ราย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ พร้อมทั้งได้พบปะผู้บริหารโรงเรียน บุคลากรทางการศึกษา ครูผู้ปกครองและนักเรียนในโอกาสเดียวกันนี้ได้เยี่ยมชมหลุมหลบภัยจำนวน สาม หลุม บริเวณภายในโรงเรียน เพื่อเป็นความพร้อมให้กับครูนักเรียน ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หากเกิดการสู้รบ และได้เยี่ยมชมกิจกรรมสันทนาการ การวาดภาพระบายสีปูนปลาสเตอร์ โดยสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี จัดขึ้นเพื่อเติมเต็มรอยยิ้ม เสริมพลังใจ แบ่งปันน้ำใจ สู้ภัยชายแดน เพื่อส่งเสริมกำลังใจให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชน ครอบครัวที่เปราะบาง และมอบถุงห่วงใยให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ในครั้งนี้ถือเป็นการส่งต่อกำลังใจให้กับพี่น้องตามแนวชายแดนพร้อมย้ำเจตนารมณ์ของกระทรวงพม.ในการดูแลผู้ด้อยโอกาสให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีท่ามกลางความท้าทายในทุกมิติ
พวกเราชาวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเราได้ยกทีมมากันที่ตำบลโดมประดิษฐ์นะครับที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีต้องบอกว่าเรามาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนนะครับแปดอุ้มบ้านแปดอุ้มที่โดมประดิษฐ์นะครับต้องขอบคุณท่านนายกนะครับท่านนายกวัฒนานะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรองแม่ทัพภาคสองนะครับที่ได้ คอยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับโดยอย่างเรียกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างดีมาโดยตลอด วันนี้กระทรวงพม.ของเราหน้าที่ของเราคือการจะทำให้การทำงานของทุกๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองหรือฝ่ายความมั่นคงนั้นสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดการดูแลพี่น้องกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กนะครับพี่น้องผู้สูงอายุคนพิการนะครับการที่เราจะรู้ถึงพิกัดว่าแต่ละคนแต่ละบ้านบ้านใดมีคนกลุ่มเปราะบางแบบใดอยู่บ้างเป็นข้อมูลเหล่านี้จะเป็นหัวใจสำคัญครับในการที่จะทำให้ทั้งฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นนะครับจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลาจะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานของทุกๆฝ่ายดังนั้นวันนี้การที่พวกเราได้เดินทางมากันถึงที่โดมประดิษฐ์แห่งนี้นะครับที่อบต.นะครับเรามาเพื่อสร้างความมั่นใจครับว่าเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกๆท่านทุกๆระดับนั้นทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสนับสนุนการทำงานของฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วความปลอดภัยแล้วก็สวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนรวมถึงขวัญและกำลังใจของลูกหลานนะครับชาวจังหวัดอุบลราชธานีนั้นนะครับจะยังมีขวัญและกำลังใจในการที่จะประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ดำรงชีวิตนะครับโดยมีกระทรวงพม.ให้การสนับสนุนอยู่ในตลอดในการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ